ฝาเกียร์ของ ล็อกกี้นะครับหกเกียร์นะครับ สังเกตดูว่า ลูกค้าได้มา ทำการซ่อม อ่าเซฟนะครับ เมื่อก่อนมันจะหลวมมากนะครับตัวนี้ ผมได้จัดแต่งกลึงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำ แผ่นรองนะครับเป็นทองเหลืองเหมือนกันเพื่อต้องการไม่ให้เหล็กไปกินนะครับถ้าเราเอาเหล็กกับเหล็กมามันก็จัดการกัดกร่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ตัดแต่ง เป็นที่เรียบร้อย ให้ลูกค้านี่ครับ ไม่มีโยกนิดหน่อยครับ ครับเมื่อก่อนมันจะหลวมมากแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์แล้วจะหาเกียร์ยากนะครับอันนี้ผมได้ตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็กลึง ด้านในกลึงแกนตัวนี้ ทำบูททองเหลืองด้านในนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมาประกอบให้ลูกค้านะครับ สังเกตดูว่าลูกปืนของมันนะครับ มันจะมีลูกปืนแคปซูลนะครับตัวเล็กๆนี่ เราต้องมันอยู่ในแกนนะครับในแกนนี่ครับแกนราวเกียร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ให้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกปีจะมีสปริง แล้วก็จะมีอ๋อ นี่ ให้ดูก่อนนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อืม นี่ครับ นี่จะเป็นลูกปืนแคปซูลอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะตะแยงลงมานะครับ ครับนี่ครับ ตัวนี้เราก็จะใส่พวกสปริงลงไปก่อนนะครับในสปริง กึ๊บนี่ สปริงลงไป สปริงเสร็จเราก็จะใส่ลูกปืนนะครับ มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับ อืม ใส่ลูกปืนนะลูกปืนลงไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นลูกปืนอีกตัวหนึ่ง ลูกปืนตัวนี้มันจะอยู่ ฝั่งแคปซูลฝั่งนี้ อืม อืม อืมโอเคมันจะเป็นลูกปืนฝั่งแคปซูลฝั่งนี้ อ่า นะ แคปซูลจะเล็ก
บนคอนน่ะ
อืมนี่ก็มีลูกปืนลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนแคปซูลนะครับ อืม มองยาก นะครับ มันก็จะใส่เข้าไป ด้านในตัวนี้นะครับจะมองยากหน่อยเพราะว่า มองไม่ค่อยเห็น อือหือ ใส่เข้าไป อ่าโอเค นี่ครับกดลงไป นี่ก็กด เราต้องการกดนะครับ ตรงนี้ ครับ ครับผม ครับผม ป้าถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอเคไหมครับ เห็นอยู่ครับ เห็นไหมครับป้าป้าถ่ายคลิปอยู่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ได้ เดี๋ยวครับป้าป้าถ่ายคลิปอยู่นะครับ
ขี่รถเก๋งไปไหนครับ ไหน ขี่ไปไหนรถเก๋ง
ทีนี้ก็ได้เข้าไปแล้วนะครับ ครับ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากินทีหลัง
โอเคครับ นี่ก็ เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับนี่ก้ามปูนะครับ เป็นตัวล็อกตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ น็อตเบอร์สิบล็อกมันจะมีด้านล็อก รูน็อตอยู่ด้านในนะครับ แต่ เราพยายามเราต้องสังเกตก่อนนะครับ ถ้าเราตอกไม่ไม่ไม่เข้าคือเกียร์ไม่ว่างนะครับ ในในในร่องเกียร์นะครับถ้าเกียร์ไม่ว่างลูกปืนจะไม่วิ่งไปได้นะครับ บางท่านตอกคุมถอดคุมตอกเข้านะครับ ถ้าเกียร์ ในร่องเกียร์ลูกปืนไม่ว่างนะครับจะสามารถตอกเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าว่าตอกเข้าอาจจะเสียหายได้นะครับตัวนั้น ไอ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมจะดูตัวนี้จะเป็นก้ามปู นี่จะมีตัวล็อกนะครับผมก็จะใส่เข้าไป แล้วก็จะ ครับนี่จะล็อกตัวนี้ เพราะว่า นี่ เป็นตัวล็อกครับ ครับเป็นตัวล็อกตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกเหมือนกันอย่าเป็นช่วงเกียร์นะครับเราต้องสังเกตดูว่ามันมีนะครับ ด้านนี้นะครับมันจะเป็น คล้ายๆแคปซูลนะครับ ครับล็อกเข้าไป ครับผม โอเคครับ ครับผม ครับผมแป๊บนึงนะครับป้าป้าถ่ายคลิปอยู่นะครับ ครับ โอเคครับนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ นี่ครับโยกซ้ายโยกขวาได้ นะครับ โยกซ้ายโยกขวาและก็ไม่หลวมนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์อู่ช่างหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวครับผมจะจัดการเอาไปล้างให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ